คือเวลาแบบมีอะไรให้กรอกฟอร์มนี่น่าจะเป็นคนที่กรอกฟอร์มเร็วสุดเพราะเขาชอบถามชื่อนั่นหนูอ่ะมีชื่อตัวอักษรตัวเดียว
จริง
L จบ
แต่ว่าของแอลอะเวลาแบบ
อ๋อ
ตารางแต่งหน้า หนูตารางแบบถ่ายงานอะมันจะเขียนเป็น L รู้มันก็แบบ
อืม
ตอนแรกฉันไม่รู้ว่ามันอ่านว่า L รู้มันเป็น L R U แล้วแบบใครวะ
อืม เออ
หลิวหลิวใครอะมันไม่รู้จักอะ
คือก็คนข้างๆแกไงเออ
อะไรวะ อืม
แต่นี่แบบชอบชื่อตัวเองมากเพราะว่าแบบ คือมันหาง่ายอ่ะ
มันคือ อืม
คือแบบ คือสมมติชื่อทุกคนมันเวลาแบบดูไกลๆใช่ปะแล้วชื่อทุกคนมันจะแบบเยอะๆๆๆแล้วแบบฉันมีแค่ตัวเดียวอะมันก็เลยจะรู้เลยว่ามันอยู่ตรงไหน
อืม แต่ว่า ไออันนั้นนะที่เป็นแบบดอกไม้แล้วเป็นแบบตามชื่อตัวอักษรอะ <laughs> แล้วของคนอื่นมาเป็นช่อใหญ่ๆของแอลมีแต่สองดอก
คือน่าสงสารเขานะคะ
อืม
คือทำไมอ่ะคือ เศร้าอ่ะ